รักคุณจริง หรือแค่กลัวเสียประโยชน์จากคุณ บางคนไม่ได้กลัวเสียคุณไป แต่กลัวเสียสิ่งที่ได้จากคุณมากกว่า เคยไหม อยู่ดีๆ ก็เริ่มรู้สึกว่า ความรักที่ได้รับมันไม่ได้อบอุ่นเหมือนเดิม ไม่ได้จริงใจเหมือนวันที่คุณยังให้ได้ทุกอย่าง ตอนคุณช่วยเขา เขาอยู่ข้างคุณ ตอนคุณยังมีค่า เขาเรียกคุณว่าคนสำคัญ แต่พอวันหนึ่ง คุณเริ่มเหนื่อย เริ่มตั้งคำถาม เริ่มไม่อยากให้เหมือนเดิม ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไป คำพูดก็ไม่เหมือนเดิม ความใส่ใจก็ลดลงอย่างน่าแปลกใจ แล้วคุณก็เริ่มถามตัวเองเบาๆว่า เขารักเราเพราะเราเป็นเรา หรือรักเราเพราะเรายังมีประโยชน์ให้เขาอยู่ คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องดราม่าเกินจริง แต่มันคือคำถามสำคัญของคนที่เริ่มโตขึ้นทางความคิด ในสังคมปัจจุบัน ความสัมพันธ์จำนวนมากไม่ได้ผูกกันด้วยหัวใจอย่างเดียว แต่มักผูกกันด้วย ผลประโยชน์ โอกาส ความสะดวก และสิ่งที่อีกฝ่ายได้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความเป็นเพื่อน ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัวบางกรณี เราถูกสอนให้เป็นคนดี ให้เสียสละ ให้เข้าใจคนอื่น ให้ยอมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ แต่ไม่ค่อยมีใครสอนว่า ถ้าความสัมพันธ์นั้นอยู่ได้ เพราะเรายอมตลอด มันคือความรัก หรือแค่การพึ่งพาเพื่อผลประโยชน์ บางคนไม่เคยถูกทิ้ง เพราะเขามีค่าเกินกว่าจะถูกทิ้ง และหลายคนไม่เคยถูกรัก แต่ถูกเก็บไว้ใช้งานอย่างแนบเนียน นี่คือความจริงที่เจ็บ แต่จำเป็นต้องรู้ โดยเฉพาะในยุคที่คนฉลาดขึ้น แต่จริงใจน้อยลง และความสัมพันธ์กลายเป็นการลงทุนทางอารมณ์ บทความนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณระแวงทุกคน และไม่ได้สอนให้คุณกลายเป็นคนเย็นชา แต่จะช่วยให้คุณแยกออกให้ได้ว่า ใครคือคนที่รักคุณจริง และใครแค่กลัวเสียประโยชน์จากคุณ เพราะเมื่อคุณแยกออก คุณจะไม่ต้องเจ็บซ้ำกับความสัมพันธ์เดิมๆอีกต่อไป และที่สำคัญที่สุด คุณจะเริ่มรักตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครเห็นค่า
บทที่หนึ่ง สัญญาณแรกของคนที่ไม่ได้รักคุณจริง คือเขาจะรักคุณเฉพาะตอนที่คุณให้ได้ ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้คุณรู้สึกว่าต้องพยายามตลอดเวลา เพื่อรักษาสถานะของตัวเองในใจใครสักคน แต่ความสัมพันธ์จำนวนมากในยุคนี้ กลับเริ่มต้นจากคำว่า คุณมีอะไรให้เขา ไม่ว่าจะเป็นเวลา เงิน โอกาส การช่วยเหลือ หรือแม้แต่การเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ ในช่วงแรกทุกอย่างดูดี เขาพูดจาดี ใส่ใจ เห็นคุณค่าในตัวคุณ จนคุณรู้สึกว่า เราคงสำคัญกับเขามากจริงๆ แต่ลองสังเกตให้ดี ความใส่ใจนั้นมักจะเกิดขึ้นหลังจากคุณให้บางอย่างเสมอ คุณช่วย เขาดี คุณให้เวลา เขาใกล้ชิด คุณเสียสละ เขาอ่อนโยน แล้ววันหนึ่ง คุณเริ่มเหนื่อย คุณเริ่มไม่อยากให้เหมือนเดิม คุณเริ่มอยากเก็บพลังไว้ให้ตัวเอง สิ่งที่เปลี่ยนไปก่อนคำพูด คือท่าที เขาเริ่มห่าง เริ่มเฉย เริ่มพูดว่าคุณเปลี่ยนไป ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณแค่หยุดให้ในสิ่งที่เคยให้ฟรี นี่คือสัญญาณแรกของคนที่ไม่ได้รักคุณในตัวตนของคุณ แต่รักประโยชน์ที่คุณมอบให้ ในสังคมปัจจุบัน คนจำนวนมากไม่ได้ตั้งใจหลอก แต่พวกเขาเคยชินกับการได้ จนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เมื่อคุณหยุดให้ เขาไม่ได้ถามว่าคุณเหนื่อยไหม แต่กลับรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม เพราะในมุมของเขา คุณไม่ใช่คน แต่คือแหล่งทรัพยากรทางอารมณ์ ลองคิดตามอย่างตรงไปตรงมา ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีอะไรให้ ไม่มีแรงช่วย ไม่มีเวลาเอาใจ ไม่มีผลประโยชน์ใด ๆ เหลืออยู่ เขาจะยังอยู่ไหม หรือจะค่อยๆ หายไปอย่างเงียบๆ ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิด เวลาที่คุณเลือกตัวเอง แต่ความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์เป็นศูนย์กลาง จะทำให้คุณรู้สึกว่า การดูแลตัวเองคือความเห็นแก่ตัว นี่คือกับดักที่คนดีจำนวนมากติดอยู่ เพราะคิดว่าถ้าเราหยุดให้ เขาจะไม่รักเราแล้ว แต่ความจริงที่ต้องยอมรับก็คือ ถ้าเขาเลิกรักคุณทันทีที่คุณหยุดให้ แปลว่าเขาไม่เคยรักคุณตั้งแต่แรก เขาแค่รักบทบาทที่คุณเล่น ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ และยิ่งคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนช่วยเหลือคนอื่นเก่ง เป็นคนรับฟังเก่ง เป็นคนไม่เคยปฏิเสธ คุณยิ่งเสี่ยงที่จะถูกเข้าใจผิดว่า คุณต้องให้แบบนี้ตลอด บทนี้ไม่ได้เขียนมาเพื่อให้คุณเลิกช่วยใคร หรือกลายเป็นคนเย็นชา แต่เขียนมาเพื่อให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเหนื่อย แต่ไม่เคยทำให้คุณอุ่นใจ เพราะความรักที่ดีจะไม่วัดคุณค่าของคุณจากสิ่งที่คุณให้ได้ แต่วัดจากการที่เขาอยากอยู่กับคุณ แม้ในวันที่คุณไม่ได้ให้อะไรเลย
บทที่สอง คนที่รักคุณจริง จะไม่รีบเอา แต่จะรอให้คุณพร้อมให้ มีความจริงข้อหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่เคยสังเกต คือจังหวะของการขอ มักบอกตัวตนของคนได้ชัดกว่าคำพูดสวยๆ คนที่รักคุณจริง จะไม่รีบ ไม่กดดัน และไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่ให้ตอนนี้ คุณจะเสียเขาไป แต่คนที่กลัวเสียประโยชน์จากคุณ จะรีบ จะถาม จะทวง จะทำให้คุณรู้สึกผิด ถ้าคุณยังไม่พร้อม ลองนึกถึงเหตุการณ์เล็กๆ ในชีวิตประจำวัน คุณกำลังเหนื่อย กำลังเครียด กำลังไม่มีพลัง แต่เขายังพูดว่า ขอหน่อยไม่ได้เหรอ ช่วยแค่นี้เอง ถ้าเป็นเธอเมื่อก่อนคงช่วยไปแล้ว คำพูดพวกนี้ไม่ใช่การขอ แต่มันคือการบีบทางอารมณ์ ในสังคมปัจจุบัน การเอาเปรียบไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องรุนแรง แค่ใช้คำว่าความสนิทเป็นเครื่องมือ คนที่รักคุณจริง จะสังเกตว่าคุณพร้อมหรือไม่ ก่อนจะขออะไรจากคุณ เขาจะถามด้วยความเกรงใจ ไม่ใช่ความคาดหวัง และต่อให้คุณปฏิเสธ เขาก็จะไม่เปลี่ยนท่าทีใส่คุณ เพราะสำหรับเขา คุณคือคนสำคัญ ไม่ใช่เครื่องมือ แต่คนที่หวังผลประโยชน์ จะมองความสัมพันธ์เหมือนสัญญาเงียบๆ ฉันดีกับเธอ เพราะฉันคิดว่าเธอจะช่วยฉันได้ และเมื่อสัญญานั้นไม่เป็นไปตามที่หวัง ความดีทั้งหมดก็จะถูกดึงกลับมาอย่างไม่ลังเล คุณจะเริ่มรู้สึกว่า บรรยากาศเปลี่ยน คำพูดเปลี่ยน น้ำเสียงเย็นลง ไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะคุณไม่ตอบสนองความต้องการของเขา นี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนมาก ระหว่างคนที่รักคุณกับคนที่ต้องการใช้คุณ คนแรกจะรอ คนหลังจะรีบ คนแรกจะเข้าใจ คนหลังจะกดดัน คนแรกจะให้พื้นที่ คนหลังจะทำให้คุณรู้สึกผิดกับการมีขอบเขตของตัวเอง และที่เจ็บที่สุดคือ หลายคนไม่รู้ตัวว่า ตัวเองกำลังถูกเร่ง เพราะคิดว่าเขาคงเดือดร้อนจริงๆ แต่ลองถามตัวเองตรงๆว่า ถ้าวันนี้คุณไม่ช่วย เขาจะยังอยู่ข้างคุณไหม หรือจะหายไปพร้อมความเข้าใจผิดที่โยนมาให้คุณ ความรักที่ดีไม่ควรทำให้คุณต้องรีบเพราะกลัวเสียใครไป ความรักที่ดี ควรทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยพอที่จะพูดคำว่า ยังไม่ไหว โดยไม่ต้องกลัวผลลัพธ์ บทนี้ไม่ได้สอนให้คุณใจแข็ง แต่สอนให้คุณฟังความรู้สึกตัวเองให้ชัดขึ้น เพราะทุกครั้งที่ใครสักคนเร่งคุณ ทั้งที่คุณยังไม่พร้อม นั่นไม่ใช่ความใกล้ชิด แต่มันคือความเห็นแก่ได้ในคราบความรัก และถ้าคุณเริ่มมองเห็นจุดนี้ คุณจะเริ่มปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีขึ้น
บทที่ สาม เขาจะยังอยู่ไหมในวันที่คุณไม่มีอะไรให้ ความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ไม่ได้พังในวันที่ทะเลาะกัน แต่พังในวันที่คุณให้ไม่ได้เหมือนเดิม วันที่คุณเหนื่อย วันที่คุณล้ม วันที่คุณไม่มีแรง ไม่มีทรัพยากร ไม่มีพลังใจพอจะเป็นผู้ให้ วันนั้นแหละ คือวันที่ความจริงเริ่มโผล่ขึ้นมา คนที่รักคุณจริงจะไม่หายไป เขาอาจช่วยคุณไม่ได้มาก แต่เขาจะอยู่ อยู่แบบไม่เร่ง ไม่ถาม ไม่คาดหวังผลตอบแทน แค่อยู่ข้างๆ โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นภาระ แต่คนที่กลัวเสียประโยชน์จากคุณจะเริ่มหายไปอย่างเงียบๆ ไม่ทะเลาะ ไม่พูดตรงๆ ไม่บอกลา แค่ตอบช้าลง ทักน้อยลง หายไปพร้อมเหตุผลคลุมเครือ และที่เจ็บกว่าการหายไป คือการที่เขายังอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม เขาเริ่มเปรียบเทียบคุณกับอดีต เมื่อก่อนเธอไม่เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนเธอเก่งกว่านี้ เมื่อก่อนเธอช่วยได้มากกว่านี้คำว่าเมื่อก่อนถูกใช้เป็นอาวุธโดยไม่ต้องตะโกน ในสังคมปัจจุบันเราถูกสอนให้วัดคุณค่าคนจากผลงาน จากประโยชน์ จากสิ่งที่เขาให้เราได้ พอคุณไม่มี คุณก็เหมือนหมดคุณค่าในสายตาบางคน ไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่เพราะคุณไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว ลองสังเกตให้ดี ในวันที่คุณลำบากจริงๆ ใครคือคนที่ไม่เร่งให้คุณกลับมาเก่ง ไม่กดดันให้คุณรีบฟื้น ไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดกับการอ่อนแอ คนนั้นแหละ คือคนที่รักคุณจริง เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้ผูกอยู่กับศักยภาพ แต่มันผูกอยู่กับตัวตน เขาไม่ได้อยู่กับคุณเพราะคุณเก่ง แต่เพราะคุณคือคุณ ในทางกลับกัน คนที่เริ่มตีตัวออกห่างในวันที่คุณไม่มีอะไรให้ อาจไม่ใช่คนเลว แต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ใกล้หัวใจคุณ ในวันที่คุณต้องการความเข้าใจมากที่สุด ความจริงที่เจ็บ แต่ช่วยให้คุณโตคือ ใครก็ตามที่หายไปเมื่อคุณล้ม เขาไม่เคยตั้งใจจะอยู่กับคุณในระยะยาวอยู่แล้ว เขาแค่ผ่านมาเพื่อเก็บเกี่ยวบางอย่าง แล้วจากไป บทนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณโกรธใคร หรือรู้สึกผิดหวังกับมนุษย์ แต่เพื่อให้คุณเริ่มคัดกรองคนจากการกระทำในวันที่คุณไม่มี เพราะวันนั้นไม่มีคำพูดสวยๆ ไม่มีภาพลักษณ์ ไม่มีบทบาทให้เล่น เหลือแค่ความจริงล้วนๆว่า ใครควรอยู่ และใครควรปล่อยไป
บทที่ สี่ ทำไมคนดีถึงมักถูกเก็บไว้ใช้ แต่ไม่ค่อยถูกรัก มีคำถามหนึ่งที่คนดีจำนวนมากไม่กล้าถามตัวเองตรงๆ คือ ทำไมเราดีกับคนอื่นมาก แต่กลับไม่เคยได้ความรักแบบที่เราให้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่คุณไม่ดีพอ แต่เพราะคุณดีเกินไปในแบบที่คนอื่นไม่ต้องรับผิดชอบ ในความสัมพันธ์ยุคนี้ คนจำนวนมากไม่ได้มองหาความรัก แต่มองหาความสะดวก และคนดีคือแหล่งความสะดวกชั้นยอด คุณเข้าใจง่าย คุณไม่โวยวาย คุณไม่เรียกร้อง คุณปรับตัวเก่ง คุณให้อภัยเก่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อเสีย แต่ถ้ามันมาโดยไม่มีเงื่อนไข มันจะเปลี่ยนจากความน่ารักเป็นทรัพยากรที่ถูกใช้ ในทางจิตวิทยา มนุษย์ให้คุณค่ากับสิ่งที่ ต้องพยายามรักษา เสี่ยงที่จะเสีย และไม่แน่ใจว่าจะได้ตลอดไป แต่คนดีจำนวนมากทำให้ตัวเองแน่นอนเกินไป แน่นอนว่าจะช่วย แน่นอนว่าจะเข้าใจ แน่นอนว่าจะไม่ไปไหน แน่นอนว่าจะให้อภัย ผลลัพธ์คือ อีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรเลยเพื่อรักษาคุณไว้ เขาไม่ต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องกลัวเสียคุณ เพราะคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ ความรักจึงไม่เกิด มีแต่ความเคยชิน และความเคยชินไม่ต้องการความพยายาม มันแค่ต้องการการใช้งานต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่ คนดีมักถูกเก็บไว้ใช้ แต่ไม่ถูกรักษาไว้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เพราะคุณไม่เคยทำให้ใครกลัวเสียคุณ ในสังคมปัจจุบันที่ทุกอย่างเร็ว ทุกอย่างหาแทนได้ ทุกอย่างมีทางเลือก คนที่ไม่ตั้งขอบเขตจะถูกจัดอยู่ในหมวด ของที่ยังไม่ต้องดูแลมาก และนี่คือความจริงที่คนดีต้องยอมรับ ความรักที่ไม่ต้องพยายามรักษาจะไม่ถูกเห็นคุณค่า คุณไม่จำเป็นต้องเลิกเป็นคนดี แต่คุณต้องเลิกเป็นคนดีที่ให้โดยไม่เลือกและไม่เลือกใคร เพราะความดีที่ไม่มีขอบเขตไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการลดคุณค่าตัวเองอย่างสุภาพ บทนี้ไม่ได้สอนให้คุณแข็งกร้าว แต่สอนให้คุณทำให้ความดีของคุณมีราคา เมื่อคุณเริ่มเลือกให้ เมื่อคุณเริ่มเว้นระยะ เมื่อคุณเริ่มไม่แน่นอนในบางเรื่อง คุณจะเริ่มเห็น ใครที่พยายามปรับตัวเพื่อคุณ และใครที่เริ่มถอยห่าง เพราะใช้งานคุณไม่ได้เหมือนเดิม และนั่นแหละ คือการคัดกรองที่ซื่อสัตย์ที่สุด
บทที่ ห้า ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะไม่กลัวเสียคุณ ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหม แต่ความจริงคือ คนที่รักคุณจริง ไม่ใช่คนที่เกาะคุณแน่น แต่คือคนที่รู้ว่าถ้าทำไม่ดี เขาอาจเสียคุณไป ความกลัวแบบนี้ไม่ใช่ความกลัวถูกทิ้ง แต่เป็นความกลัวว่าจะทำร้ายหัวใจของคนสำคัญ ในความสัมพันธ์ที่ดี อีกฝ่ายจะระวังคำพูด ระวังการกระทำ ระวังเส้นบางๆ ระหว่างความใกล้ชิดกับการละเลย เพราะเขาเห็นคุณค่า ไม่ใช่แค่ชินกับการมีอยู่ของคุณ แต่ถ้าใครสักคนพูดอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ผิดกี่ครั้งก็ได้โดยไม่กลัวผลลัพธ์ นั่นไม่ใช่ความสบายใจ แต่มันคือการไม่กลัวเสียคุณ และคนที่ไม่กลัวเสียคุณ มักไม่ใช่คนที่รักคุณจริง ลองสังเกตดูให้ดี เวลาคุณไม่โอเค เขาฟังจริงไหม หรือแค่ฟังผ่านๆเพื่อให้เรื่องจบ เวลาคุณตั้งขอบเขต เขาเคารพ หรือพยายามต่อรองให้คุณยอมเหมือนเดิม เวลาคุณเงียบ เขาสนใจ หรือปล่อยให้คุณรับมือกับความรู้สึกคนเดียว คนที่รักคุณจริงจะไม่กล้าทำให้คุณเจ็บซ้ำๆ โดยคิดว่า เดี๋ยวเขาก็หาย เดี๋ยวเขาก็เข้าใจ เพราะเขารู้ว่า ความเข้าใจไม่ควรถูกใช้เป็นข้ออ้างในการทำร้ายกัน ในสังคมปัจจุบัน เรามักสับสนระหว่างความผูกพันกับความเคยชิน ความผูกพันต้องดูแล ต้องใส่ใจ ต้องปรับตัว แต่ความเคยชินแค่ต้องอยู่โดยไม่ต้องพยายาม ถ้าคุณรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เคยพยายามรักษาคุณ ไม่เคยกลัวว่าจะเสียคุณไป ไม่เคยปรับตัวจริงจัง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเขารักบทบาทของคุณมากกว่ารักตัวตนของคุณ และนี่คือจุดสำคัญที่หลายคนพลาด คนที่รักคุณจริงจะไม่ทำตัวเหมือนคุณไปไหนไม่ได้ เขาจะไม่ใช้ความผูกพันเป็นเครื่องมือควบคุม ไม่ใช้ความดีของคุณเป็นข้ออ้างให้ตัวเองไม่เปลี่ยน เขาจะพยายามเป็นคนที่ดีพอเพื่อสมควรได้อยู่กับคุณ บทนี้ไม่ได้บอกให้คุณทดสอบใคร หรือทำเกมจิตวิทยาใส่กัน แต่บอกให้คุณดูความสัมพันธ์จากความจริงข้อเดียว ใครก็ตามที่ไม่กลัวเสียคุณ มักเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าตั้งแต่แรก และเมื่อคุณเห็นจุดนี้ คุณจะเริ่มกล้าถามตัวเองว่า เรากำลังอยู่ในความรัก หรือแค่ความเคยชินที่เราเป็นฝ่ายพยายามรักษาอยู่คนเดียว
บทที่ หก วันที่คุณเริ่มตั้งขอบเขต คนบางคนจะเปลี่ยนหน้า มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่คนจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่า เราควรดูแลตัวเองให้มากขึ้น ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ตัว แต่เพราะเริ่มรู้ว่าถ้าไม่ดูแลตัวเองจะไม่มีใครทำแทน คุณเริ่มพูดคำว่า ไม่สะดวก ขอคิดดูก่อน ขอเวลาหน่อย โดยไม่อธิบายยาว โดยไม่รู้สึกผิดเท่าเดิม และนั่นแหละ คือวันที่ความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มสั่นคลอน ไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะคุณไม่เหมือนเดิม คนที่เคยได้ประโยชน์จากการไม่มีขอบเขตของคุณจะเริ่มอึดอัด เริ่มไม่สบายใจ เริ่มตั้งคำถามกับตัวคุณ เขาอาจไม่พูดตรงๆ แต่จะใช้วิธีที่แนบเนียนกว่านั้น เช่น ทำตัวห่าง พูดประชด แซะเบาๆ หรือทำเหมือนคุณเป็นฝ่ายเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือปฏิกิริยาธรรมชาติของคนที่เคยเข้าถึงคุณ โดยไม่ต้องขออนุญาต ในเชิงจิตวิทยา ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่มันคือเส้นบอกความเคารพ คนที่เคารพคุณจะปรับตัว จะถาม จะระวัง แต่คนที่เคยข้ามเส้นคุณได้ตลอด จะรู้สึกว่าคุณกำลังลดสิทธิ์ของเขา และเมื่อสิทธิ์ถูกลด ตัวตนที่แท้จริงจะโผล่ออกมา เขาอาจบอกว่า เธอเย็นชาขึ้นนะ เธอไม่เหมือนเดิมเลย เธอเห็นแก่ตัวหรือเปล่า คำพูดเหล่านี้ไม่ได้สะท้อนว่าคุณเปลี่ยนไปในทางแย่ แต่มันสะท้อนว่าเขาเคยได้มากเกินไป คนที่รักคุณจริงจะไม่ตีความขอบเขตเป็นการปฏิเสธความสัมพันธ์ เขาจะมองว่าคุณกำลังซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น และเขาจะเลือกว่าจะเติบโตไปพร้อมคุณหรือยืนอยู่ที่เดิม นี่คือบททดสอบที่เงียบมาก แต่ชัดที่สุด เพราะคุณไม่ได้พูดอะไรแรง ไม่ได้ทำร้ายใคร แค่หยุดยอมในบางเรื่อง แต่ผลลัพธ์กลับเผยให้เห็นว่า ใครอยู่กับคุณเพราะความเข้าใจ และใครอยู่กับคุณ เพราะความเคยชิน บทนี้ไม่ได้สอนให้คุณตั้งขอบเขตเพื่อไล่ใครออกไป แต่สอนให้คุณตั้งขอบเขตเพื่อเห็นความจริง เพราะคนที่หายไปหลังจากคุณเริ่มเคารพตัวเอง ไม่ใช่คนที่คุณเสีย แต่เป็นคนที่คุณไม่ควรต้องรักษาไว้ตั้งแต่แรก บทที่ เจ็ด ทำไมเราถึงยอม ทั้งที่รู้ว่าไม่ควร หลายครั้งเราไม่ได้ไม่รู้ว่าอะไรไม่แฟร์ ไม่ได้ไม่เห็นว่าอะไรทำร้ายใจเรา แต่เรายอมทั้งที่รู้ คำถามคือ ทำไม คำตอบไม่ได้อยู่ที่เราอ่อนแอ แต่อยู่ที่เรากลัวบางอย่างมากกว่า บางคนกลัวการสูญเสีย กลัวความว่างเปล่า กลัวการเริ่มใหม่ บางคนกลัวการถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ไม่เข้าใจคนอื่น ไม่ใจกว้างเหมือนเดิม และบางคนกลัวว่าถ้าไม่ยอมจะไม่มีใครเลือกเราเลย ความกลัวเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่มักสะสมมาจากอดีต จากการที่เราเคยต้องพยายาม เพื่อให้ถูกรัก เคยต้องทำตัวมีประโยชน์ เพื่อให้มีที่ยืนในใจใครสักคน พอเราโตขึ้น รูปแบบเดิมยังคงอยู่ แค่เปลี่ยนหน้าคนที่เราอยู่ด้วย ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มักเลือกความคุ้นเคยมากกว่าความถูกต้อง ต่อให้มันเจ็บ แต่ถ้ามันคุ้น สมองจะรู้สึกปลอดภัย นี่คือเหตุผลที่หลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์นานกว่าที่ควร อีกเหตุผลหนึ่งที่ลึกมากคือ เราเผลอเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับการถูกรัก พอใครต้องการเรา เรารู้สึกมีค่า พอเขาเฉย เรารู้สึกเหมือนตัวเองหายไป และเพื่อไม่ให้ความรู้สึกนั้นกลับมา เราจึงเลือกยอม แม้ต้องฝืนใจ แต่ความจริงที่ต้องพูดตรงๆคือ การยอมเพื่อถูกรัก ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการต่อรองคุณค่าของตัวเอง และทุกครั้งที่คุณยอมทั้งที่รู้ว่าไม่ควร คุณกำลังสอนคนอื่นทางอ้อมว่า เส้นของฉันขยับได้เสมอ บทนี้ไม่ได้เขียนมาเพื่อให้คุณโทษตัวเอง แต่เพื่อให้คุณเริ่มเข้าใจตัวเองอย่างอ่อนโยน เพราะเมื่อคุณรู้ว่าคุณยอมเพราะอะไร คุณจะเริ่มหยุดได้โดยไม่ต้องฝืน คุณจะไม่ต้องแข็ง ไม่ต้องเย็น ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นอีกคน แค่เริ่มถามตัวเองว่า ตอนที่เรายอม เราเลือกจากความรัก หรือจากความกลัว และเมื่อคุณแยกสองอย่างนี้ออก การตัดสินใจของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
บทที่ แปด วิธีดูความรักให้ขาด โดยไม่ต้องทดสอบใคร
หลายคนพอเริ่มสงสัยว่าเขารักเราจริง หรือแค่กลัวเสียประโยชน์จากเรา สิ่งแรกที่นึกถึงคือ การทดสอบ ลองไม่ทัก ลองไม่ช่วย ลองหายไป ลองทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงคือ ความรักที่ต้องทดสอบมักทำให้คุณเหนื่อยก่อนจะได้คำตอบ และบางครั้งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์พังทั้งที่คุณยังไม่แน่ใจอะไรเลย ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องทดสอบใคร ถ้าคุณดูให้เป็น การดูความรักให้ขาดไม่ใช่การจ้องจับผิด แต่คือการสังเกตในสถานการณ์ธรรมดาธรรมดา เช่น เวลาคุณมีความคิดเห็นต่าง เขาฟังหรือพยายามชนะ เวลาคุณไม่โอเค เขาอยากเข้าใจหรืออยากให้เรื่องจบเร็วๆ เวลาคุณเลือกตัวเอง เขาเคารพหรือทำให้คุณรู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องสร้างสถานการณ์ มันเกิดขึ้นเองในชีวิตประจำวัน คนที่รักคุณจริงจะไม่ต้องถูกทดสอบ เพราะเขาสม่ำเสมอ สม่ำเสมอในการให้เกียรติ สม่ำเสมอในการฟัง สม่ำเสมอในการรับผิดชอบต่อผลของการกระทำตัวเอง แต่คนที่หวังผลประโยชน์จะดีเป็นช่วงๆ ดีตอนต้องการ ดีตอนกลัวเสีย แล้วหายไปเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการ อีกจุดหนึ่งที่ดูได้ชัดมากคือ เวลาไม่มีอะไรจะได้ ลองนึกถึงช่วงที่คุณไม่ได้ช่วย ไม่ได้เอาใจ ไม่ได้เป็นฝ่ายให้ เขายังปฏิบัติกับคุณเหมือนเดิมไหม ไม่ใช่ดีขึ้น ไม่ต้องพิเศษ แค่เหมือนเดิม ถ้าใช่ นั่นคือสัญญาณที่ดีมาก แต่ถ้าเขาเริ่มเปลี่ยน เริ่มห่าง เริ่มเย็น เริ่มไม่ใส่ใจ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือข้อมูล การดูความรักให้ขาดไม่ต้องใช้ความฉลาด แต่ต้องใช้ความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ว่าเรารู้สึกอย่างไร ซื่อสัตย์ว่าเราฝืนหรือไม่ ซื่อสัตย์ว่าเรากำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่รักคุณจริง จะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นตัวเองได้มากขึ้น ไม่ใช่น้อยลง และคนที่แค่กลัวเสียประโยชน์ จะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องระวัง ต้องเกรงใจ ต้องคิดเยอะเพื่อรักษาเขาไว้ บทนี้ไม่ได้ให้สูตรลับ แต่มอบสายตาแบบใหม่ สายตาที่มองความสัมพันธ์จากความรู้สึกที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ไม่ใช่คำพูดสวยงามครั้งเดียว และเมื่อคุณมองเห็นชัด คุณจะไม่ต้องถามใครอีกว่า เขารักเราจริงไหม เพราะคำตอบจะอยู่ในความรู้สึกของคุณตลอดเวลา